The Truth เจาะลึกจริง
กลับมาพบกับเจาะลึกจริงในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์ที่น่าสนใจที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องด่วนเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดลงมติในประเด็นที่มีการยื่นคำร้องขอให้พิจารณาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาว่าจะสามารถตั้งสสรมายกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่ซึ่งจะส่งผลต่อการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะโดยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นายไพบูลย์นิติตะวัน สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาที่ได้ร่วมกันเสนอให้รัฐสภายื่นเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาว่าสามารถตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรมายกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่ค่ะ โดยนายไพบูลย์ยืนยันว่าทำได้เพียงแก้ไขรายมาตราเท่านั้นต่อมาค่ะที่ประชุมรัฐสภาก็มีมติเสียงข้างมากเห็นชอบให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นนี้กระทั่งวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องและนัดชี้ชะตาในวันนี้ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสรชัยอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชออกมาวิเคราะห์ผลไว้ 3 แนวทางค่ะแนวทางแรกคือผลออกมาว่ารัฐสภามีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทั้งฉบับก็จะทำให้สามารถเดินหน้าพิจารณาในวาระที่ 3 แต่ก็ต้องไปลุ้นผลโหวตกันต่อค่ะแนวทางที่ 2 หากผลออกมาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับขัดกับรัฐธรรมนูญก็เท่ากับว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผ่านวาระที่ 2 ไปแล้วก็เสียเปล่าค่ะหรือแนวทางที่ 3 นะคะผลออกมาให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่ต้องมีเงื่อนไขอย่างการให้ทำประชามติกลับไปถามความเห็นประชาชนอีกครั้งก่อนแนวทางนี้น่าสนใจเพราะหากพิจารณาตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็จะมีเงื่อนไขสำคัญที่ไม่ได้กำหนดให้เขียนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับใหม่ล่าสุดค่ะทางด้านของนายราเมศ รัตนชเวงเลขานุการประธานรัฐสภาได้โพสต์เอกสารอ้างถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถึงกรณีดังกล่าวค่ะว่าเอกสารตอบกลับจากศาลรัฐธรรมนูญรัฐสภามีอำนาจทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ต้องให้ประชาชนลงประชามติก่อนว่าจะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่หากเห็นชอบแล้วจึงค่อยจัดทำและเมื่อทำเสร็จก็ให้ประชาชนลงประชามติรับรองอีกครั้งว่าเห็นด้วยหรือไม่ค่ะดังนั้นเองนะคะที่ทำให้ต้องจับตากันไปว่าฝ่ายค้านซึ่งกำลังจับตาดูเรื่องนี้อยู่นะคะจะมีท่าทีอย่างไรเพราะต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกลทั้งยังส่งต่อการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมอีกด้วยเพราะเงื่อนไขการชุมนุมนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือ1ใน3ข้อของข้อเรียกร้องค่ะจึงต้องเกาะติดว่าม็อบจะใช้ประเด็นดังกล่าวมาจุดกระแสเรียกคนออกมาชุมนุมได้หรือไม่ค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย